ยังคงต้องเผชิญกับการถูกคุกคามไม่จบไม่สิ้นสำหรับมินตันหรือมินตราเชื้อวังคำนางแบบและเน็ตไอดอลสาวที่ก่อนหน้าเธอเจอรปภ.โรคจิตคุกคามหนักถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจจับแต่ดูเหมือนเรื่องราวจะยังคงไม่จบเพราะหลังจากที่รปภ.หื่นคนเดิมพ้นคุกออกมาก็ยังคุกคามต่อเหมือนเดิมล่าสุดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2566 มินตันได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กหนูมินตันทาสกระดานเป็นภาพแชทการสนทนาที่ถูกรปภ.หื่นคุกคามชีวิตโดยมินตันได้ระบุข้อความว่าอัปเดตเรื่องโรคจิตที่คุกคามมินตันนะคะถือว่าเรื่องของหนูเป็นโพสต์เตือนภัยสังคมหรือเคสตัวอย่างนะคะการถูกโรคจิตพยายามคุกคามทางเพศมาเกือบ3 ปีศาลก็ตัดสินให้โรคจิตหยุดคุกคามมินตันทั้งในชีวิตจริงและในโซเชียลแต่เขาก็ไม่หยุดแล้วเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยส่วนโทษก็แค่รอลงอาญาบวกคุมประพฤตินิดๆหน่อยๆส่วนโรคจิตก็ยังคอยแอบคุกคามเหมือนเดิมแต่ระวังตัวขึ้นกฎหมายต้องรอให้เหยื่อถูกกระทำสำเร็จก่อนจริงๆถึงเอาผิดได้แบบจริงจังหนูพยายามอยู่เงียบๆเรื่องนี้หนูไม่ชอบดราม่าไม่ชอบเลยจริงๆหนูอยากตั้งใจทำงานแต่ว่ายิ่งมินตันอยู่เงียบๆเขาก็ยิ่งได้ใจและคุกคามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ